Time, time.
ครับสวัสดีแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านนะครับพบกับ Breaking News ครับข่าวด่วนเลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ โดยมีการรายงานนะครับจากสื่อในอังกฤษก็คือสื่ออย่าง London World นะครับว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางด้านของดาบิด ดาโตโฟฟาน่าเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการรายงานเมื่อวานว่าทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยเป็นทีมนำในการ คว้าตัวทางด้านของดาโตโฟฟาน่ามาร่วมทีมแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด ในช่วงปิดฤดูกาลหน้านะครับและล่าสุดนะครับจากการรายงานของรามานออสมันซึ่งเป็นสายข่าวจากลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ ได้เพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยดาบิด ดาโตโฟฟาน่ากองหน้าของทีมเชลซีวัย 21 ปีเนี่ยได้ตอบตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเลสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับ โดยที่ข้อตกลงครับจะยังไม่เสร็จสิ้นแต่ว่ามันก็ใกล้เข้ามามากแล้วนะครับโดยตอนนี้เนี่ยเชลซียังคงรอการสรุปในเรื่องของเงื่อนไขการย้ายทีม โดยเลสเตอร์ครับเชื่อว่านะครับ ทีมจิ้งจอกสยามเนี่ยจะคว้าดาโตโฟฟาน่ามาร่วมทีมแบบยืมตัว1ฤดูกาล พร้อมออปชั่นอาจจะเป็นบังคับซื้อหรือซื้อขาดก็เดี๋ยวรอการเจรจาระหว่างเลสเตอร์และก็เชลซีแต่ถึงตรงนี้เนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่โฟฟาน่าจะย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าหรือถ้าเป็นไปได้ก็อีกไม่กี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้เองนะครับอยู่ที่ว่าตอนนี้เงื่อนไขระหว่างเลสเตอร์แล้วก็เชลซีเนี่ยจะสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้หรือไม่แต่เชื่อเหลือเกินว่าครับ จากการที่ดาโตโฟฟาน่าต้องการย้ายออกจากทีมเพื่อโอกาสในการลงสนามรวมไปถึงเชลซีเองเนี่ยก็มองว่าดาโตโฟฟาน่าไม่ใช่นักเตะที่อยู่ในแผนการทำทีมของเอโซมาเรสกา ก็มีโอกาสที่ทางด้านของเชลซีจะปล่อยดาโตโฟฟาน่าออกมาจากทีมมากกว่าที่จะเก็บเขาไว้นะครับถึงตรงนี้ครับเลสเตอร์ถือว่า ทำงานก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเกี่ยวกับการคว้าศูนย์หน้ามาร่วมทีม แม้ว่าในทีมครับจะมีทั้งเจมี่วาร์ดี้ทอมแคนนอนหรือแม้กระทั่งแพสซันดากาแต่ถ้าดูจาก โดยรวมแล้วเนี่ยศูนย์หน้าของเลสเตอร์เองยังไม่เพียงพอต่อการลงเล่นในระดับพรีเมียร์ลีกเพราะว่าการที่วาร์ดี้ได้รับบาดเจ็บด้วยอายุที่38ปีในฤดูกาลหน้านี้เนี่ยก็อาจจะมองว่าสภาพความฟิตและอาการบาดเจ็บอาจจะกลับมาเล่นงานวาร์ดี้ได้ตลอดเวลารวมไปถึงทางด้านของทอมแคนนอนซึ่งตอนนี้ก็มองว่ายังอยู่ในช่วงของการพัฒนาการลงเล่นในระดับพรีเมียร์ลีกอาจจะยังไม่เหมาะกับนักเตะอย่างทอมแคนนอนหรือจะเป็นแพสซันดาก้าที่แม้ว่าในช่วงอุ่นเครื่องพรีซีซั่นจะเป็นตัวหลักเนื่องจากว่าวาร์ดี้ได้รับบาดเจ็บแต่ฟอร์มการเล่นของดาก้าก็ไม่ถึงกับทำให้สตีฟคูเปอร์มั่นใจว่า แพซันดากาจะเป็นสไตรเกอร์ที่สามารถผลิตสกอร์ให้กับเขาได้ งั้นการเจรจาคว้าดาบิด ดาโตโฟฟาน่ามาร่วมทีม เป็นการคว้านักเตะเข้ามาเพิ่มในตำแหน่งศูนย์หน้าที่เหมาะสม แม้ว่าเจ้าตัวเองจะไม่ใช่แกนหลักของทีมอย่างเชลซี แต่ด้วยการที่เขาเองเนี่ยถูกปล่อยยืมไปให้กับสโมสรอย่างเบอร์ลี่ และก็ยูเนียนเบอร์ลินใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ก็มองได้ว่าดาโตโฟฟาน่าเนี่ยจะพัฒนาศักยภาพ และกลับมาร่วมทีมเลสเตอร์ในฤดูกาลหน้า เพื่อการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยที่ดาโตโฟฟาน่าครับเป็นนักเตะอายุ 21 ปีตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ สูง 181 เซนติเมตร ฤดูกาลที่ผ่านมาในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยทางด้านเชลซีปล่อยยืมตัวไปให้กับสโมสรเบอร์ลี่ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง ลงเล่นไป 15 เกมกับสโมสรเดอะคาเรตนะครับทำไปทั้งหมด 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ใช้ได้สำหรับเจ้าตัวนะครับ เจ้าตัวเองครับมีชื่อติดทีมชาติไอวอรี่โคสต์3เกมก่อนหน้านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาและก้าวขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ของทีมชาติไอวอรี่โคสต์ได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ด้านการย้ายทีมในช่วงที่ผ่านมาครับดาโตโฟฟาน่าเนี่ย ได้ย้ายมาจาก ทางด้านของโม FK นะครับด้วยค่าตัวทั้งหมด 10 ล้านปอนด์เศษๆนับตั้งแต่ปี 2023 แต่ด้วยการที่เจ้าตัวเองครับไม่สามารถเข้าไปเบียดในชุดใหญ่ของทางด้านมาริซิโอ โปเชตติโนได้ หรือแม้กระทั่งเอโซมาริกาได้เนี่ยก็ทำให้สโมสรเชลซีมองว่าการปล่อยนักเตะออกไปเนี่ยมันจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ก็เลยมีการปล่อยยืมตัวให้กับยูเนียนเบอร์ลินในช่วงครึ่งฤดูกาลแรก และก็ตามด้วย ทางด้านของเบอร์ลี่ ในช่วงครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนี่ก็เป็นเส้นทางของดาโตโฟฟาน่าที่มองว่าตอนนี้นักเตะเองเนี่ย แม้ว่ากับสโมสรเชลซีจะยังไม่เหมาะ แต่การ ข้ามมาเล่นกับสโมสรอย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่เพิ่งเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีก เป็นทางเลือกที่อาจจะสมเหตุสมผล แล้วก็เหมาะสมกับทั้งนักเตะและก็เลสเตอร์เรานะครับ นี่เป็นการรายงานล่าสุดนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ยฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าเลสเตอร์เองเป็นทีมนำหรือว่าเป็นตัวเต็งที่จะได้ดาโตโฟฟาน่ามาร่วมทีม และตอนนี้มีการสนับสนุนจากทางด้านของรามันออสมัน ซึ่งเป็นสายข่าวในลอนดอนโดยตรง ก็มีการรายงานเข้ามาว่าเลสเตอร์บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะเรียบร้อยงั้นดีลนี้ครับมีโอกาสที่เลสเตอร์เราจะคว้านักเตะมาร่วมทีมได้ น่าจะเกือบจะชัวร์แต่ว่าต้องรอ confirm จากทั้งสายข่าวหลักๆ หรือแม้กระทั่งการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของดาโตโฟฟาน่ากับเลสเตอร์เรานะครับก็ถือว่าเป็นการเดินดีลที่รวดเร็วมากนะครับ เพราะว่าดีลนี้เนี่ยยังไม่มีกระแสมาก่อนหน้านี้นะครับจะสังเกตได้เลยว่าดาโตโฟฟาน่าไม่มีข่าว ตั้งแต่ช่วงที่ขายดิวส์บิอฮอลไปกับเชลซีเนี่ยหลังจากนั้นมาไม่มีข่าวเกี่ยวกับดาโตโฟฟาน่าเลย จนมาถึงเมื่อวานโรมาโนรายงานเป็นครั้งแรก และล่าสุดนะครับรามันออสมันก็รายงานไปในทิศทางที่ ว่าเลสเตอร์เราจะได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมอ่ะก็ถือว่าเป็นการเดินดีลที่รวดเร็วฉับไวและก็ถูกต้องถูกตำแหน่งถือว่าเป็นการ เริ่มต้นในการค้นหากองหน้าคนใหม่ของทีมเลสเตอร์ซิตี้ คาดว่านะค่าตัวของดาโตโฟฟาน่าหลังจากการยืมกับเลสเตอร์เนี่ยน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 15-20 ล้านปอนด์เนื่องจากว่าเชลซีก็ซื้อมา 10 ล้านละสัญญาเหลือ 5 ปีก็คงจะไม่ปล่อยดาโตโฟฟาน่าในราคาเท่าทุนคงจะมีการบวกกำไรเข้าไปจากสัญญาที่เหลืออยู่แต่ถึงอย่างไรถ้ามองในความคุ้มค่าในอนาคตทางด้านดาโตโฟฟาน่าถ้าหากว่าทำผลงานกับเลสเตอร์ได้เป็นอย่างดีเนี่ยแน่นอนว่าราคาค่าตัวของเจ้าตัวจะ up ขึ้นอีกอาจจะเกินเท่าตัวในอนาคตเพราะว่าอายุยังน้อยนะปีนี้ 22 ปีนะครับฤดูกาลต่อไปก็สามารถเล่นเต็มที่กับเลสเตอร์ถ้าหากว่าเจ้าตัวปรับตัวเข้ากับสตีฟคูเปอร์ได้ ปรับตัวเข้ากับนักเตะเลสเตอร์ได้ก็แน่นอนว่าเจ้าตัวอาจจะเป็นหนึ่งในนักเตะศูนย์หน้าที่ได้รับการจับตามอง รอการ official จากสื่อหลักๆอีกทีหนึ่งนะครับตัวผมเองก็เชื่อมั่นว่าดีลนี้ไม่น่าจะพลาดสำหรับเลสเตอร์เราก็ถือว่าเป็นการทำงานที่รวดเร็วฉับไวและ ไม่มีข่าวสารก่อนหน้านี้เลยแบบฉบับเลสเตอร์เรานะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปก็ถือว่าฮือฮาพอสมควรนับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็คือการที่ฟาบริโซโรมาโน่เนี่ยได้รายงานมาว่าเลสเตอร์กำลังเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อ คว้าทางด้านของฟาบิโอคาวาโยดาวรุ่งของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลมาร่วมทีม โดยฟาบริโซโรมาโน่ครับรายงานเมื่อวานว่าเลสเตอร์เนี่ยกำลังจะเข้าไปสู่การแข่งขันอย่างเต็มตัวและมีบางสื่อได้รายงานมาว่าเลสเตอร์เราเนี่ยได้เปิดการเจรจาและก็ยื่นข้อเสนอจำนวนหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับโดยก่อนหน้านี้ครับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ได้ยื่นข้อเสนอให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาด้วยมูลค่า15ล้านปอนด์แต่ว่าลิเวอร์พูลมองว่าเป็นค่าตัวที่น้อยเกินไปสำหรับนักเตะที่ถือว่าพัฒนาขึ้นมาจากที่เจ้าตัวย้ายมาจากฟูแล่มเมื่อ2ฤดูกาลก่อนนะครับและถึงตรงนี้ครับทางด้านของฟาบิโอคาวาโยหลังจากที่ถูกปล่อยยืมให้กับสโมสรฮัลซิตี้เมื่อช่วงครึ่งฤดูกาลที่แล้ว ได้กลับไปที่สโมสรแม่อย่างลิเวอร์พูล ทำผลงานในช่วง pre-season ได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะการทำ2ประตูจากแมตช์เจอกับอาร์เซนอลและก็แมตช์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดในช่วง pre-season ที่สหรัฐอเมริกาและทำให้เจ้าตัวอาจจะมีโอกาสเข้าไปอยู่ในใจของอาร์เน่ สล็อตซึ่งเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แต่ถึงอย่างไรครับถ้ามองจากศักยภาพทีมลิเวอร์พูลที่มีอยู่เนี่ยทางด้านของฟาบิโอคาวาโยอาจจะไม่สามารถไต่ไปถึงระดับตัวหลักของลิเวอร์พูลได้งั้นทำให้เจ้าตัวอาจจะมีโอกาสลงสนามน้อยลง แต่ถ้าหากมองถึงอนาคต ฟาบิโอคาวาโยเลือกทีมระดับแบบเลสเตอร์ซิตี้หรือแม้กระทั่งทีมกลางระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจ้าตัวอาจจะได้โอกาสมากกว่าและทำให้เลสเตอร์เราครับเริ่มก้าวเข้าไปอยู่ในการแข่งขัน อย่างเต็มตัว ซึ่งโรมาโนรายงานเองเลยว่าเลสเตอร์เนี่ยเข้าไปสู่การแข่งขัน และพร้อมที่จะเปิดการเจรจาเพื่อคว้านักเตะมาร่วมทีมนะครับ ทางด้านของฟาบิโอ คาร์วาโยครับเป็นนักเตะในตำแหน่งตัวรุกโดยตรงสามารถเล่นริมเส้นได้มิดฟิลด์ตัวรุกได้นะครับหรือว่าจะเป็นหน้าต่ำถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหมาะกับทางด้านของระบบสตีฟคูเปอร์ที่ใช้ระบบ playmaker 2ตัว นั่นก็คือทั้งสเตฟี่มาวีดี้และก็อีกหนึ่งคนที่อาจจะเป็นทางด้านของ คาวาโยก็เป็นได้นะครับก็ถือว่าเป็นการเดินดีลที่ อาจจะยังไม่มีการรายงานว่าเลสเตอร์เราได้ตัว แต่มันไปในทิศทางเชิงบวก เพราะว่าเลสเตอร์เองเนี่ยก่อนหน้านี้ยังไม่สามารถคว้านักเตะในตำแหน่งนี้มาได้ หลังจากที่พลาดมาเตียสซูเร่ ของทางด้าน ยูเวนตุสไป แต่ถึงตรงนี้ครับหากเลสเตอร์เราสามารถเจรจาและโน้มน้าวทางด้านของฟาบิโอ คาวาโยมาร่วมทีมได้ จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งเกมรุกให้กับทีมของสตีฟคูเปอร์ได้เป็นอย่างดี และเชื่อว่าครับนักเตะคุณภาพประมาณนี้เนี่ยเหมาะกับการที่เลสเตอร์จะสร้างทีมขึ้นมา แล้วก็ปั้นนักเตะไปสู่นักเตะระดับท็อปในอนาคตได้นะครับ เพราะว่าคาวาโยเองตอนนี้ก็ถือว่ายังเป็นดาวรุ่งมีอนาคตไกลนะครับลิเวอร์พูลไปเซ้งต่อมาจากฟูแล่มนะครับ แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่สามารถเบียดชุดใหญ่ลิเวอร์พูลได้ แต่การปล่อยยืมในแต่ละครั้งเนี่ยก็สร้างความประทับใจ โดยเฉพาะฤดูกาลล่าสุดกับฮัลล์ซิตี้ในศึกลีกแชมเปี้ยนชิพ โดยและยังมีเกมที่เล่นกับเลสเตอร์เราเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยที่ทำผลงานได้ดีนะครับจนเกือบพาทีมชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ อ่ะก็ถือว่าเป็นการเดินดีลอีกหนึ่งดีลที่น่าจับตามอง แม้ว่าอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะไปฉีกสัญญาฟาบิโอ คาวาโยกับลิเวอร์พูลแต่ถ้าหากว่านักเตะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เน สล็อตเชื่อว่าเจ้าตัวก็คงจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีม และลิเวอร์พูลเองก็ต้องการงบประมาณก้อนหนึ่งแล้วกันนะครับในการไปเสริมทัพในตำแหน่งที่อาร์เน สล็อตมองว่ามันจะเหมาะกับทีมจริงๆ เขาถึงจะ ไปคว้านักเตะรายนั้นมาร่วมทีม ก็ถือว่าเป็นการเดินดีลที่ เริ่มมีความจริงจังและก็สนุกมากขึ้น เพราะว่าฤดูกาลกำลังจะเปิดในอีกประมาณไม่ถึง 2 สัปดาห์แล้วนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรกของเลสเตอร์เรา โดยนัดแรกเนี่ยเราจะเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ King Power Stadium ค่ำคืนวันจันทร์เวลาตี 2นะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มศักราชของพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการใน ฤดูกาลนี้ครับ นี่ก็เป็น breaking news นะครับ ข่าวล่าสุดที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนและก็เมื่อเช้า รวมไปถึงเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ตัวผมเองก็ได้เอามารายงานนะก็เชื่อเหลือเกินว่าดีลต่างๆ จะเกิดขึ้นก่อนที่ฤดูกาลจะเปิดขึ้น เพื่อให้สตีฟคูเปอร์ได้ pre-season และก็ลองนักเตะให้เข้ากับระบบที่เขาจะใช้ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับ แสดงความคิดเห็นกันด้วยว่าทุกคนคิดเห็นเช่นไร เกี่ยวกับ 2 ดีลนี้ที่เกิดขึ้น ว่าดีหรือเปล่าสำหรับสโมสรเรานะครับ สวัสดีครับ